เราไม่ใช่แม่ชีนะ จะได้จำเจอยู่แต่ในบ้าน เออ ไม่ใช่แม่ชีต้องมา อยู่แต่ในบ้าน กินข้าว ทำกับข้าว เลี้ยงลูก
Red.
นอน ทำกับข้าว เลี้ยงลูก นอน อาบน้ำ กินข้าว วนอย่างเงี้ยชีวิต ทุกวัน ชีวิตเมืองนอก เออ ตอนนี้ถามว่าอยากทำไง อยากกลับไปไทย อยากไปเที่ยวทะเล อยากไปกินอาหารอร่อยๆ อยากมีพี่เลี้ยงเด็ก แล้วเราก็ได้นั่งกินแบบสบายๆ อาหารอร่อยๆ อากาศดีๆอะค่ะ โหยหามากอากาศดีๆ แบบบ้านเราแบบตามทะเล อากาศสดชื่น ได้กลิ่นอายทะเล ได้เห็นแสงแดดนะคะ ที่นี่แสงแดดหายากมาก ทุกวันนี้ต้องกินยาแก้แพ้ เพราะว่ามันน้ำมูกมันจะไหล ตอนเช้าๆ เช้ามืด หรือไม่ก็หลังเที่ยงคืนไป ถ้าตื่นมานี่น้ำมูกจะไหลนะคะ แพ้อากาศ อยากกลับไทยมากแต่ยังกลับไม่ได้ <laughs> จะร้องไห้ตายอยู่แล้วตอนเนี้ย ทำไง รออย่างเดียว ทำอะไรไม่ได้ กลับตอนนี้ไม่ได้ไง รอเรื่องสัญชาติ รอเอกสาร อยากกลับมากค่ะ ยังไงเมืองไทยก็น่าอยู่กว่าสำหรับเรานะคะ